เขาปรารภกันว่าจะรณรงค์เพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญครึ่งใบให้เป็นประชาธิปไตยประชาธิปไตยเต็มใบนั่นน่ะหมายความว่าอะไร และจะทำสำเร็จได้อย่างไร แต่ว่าตามความเห็นของผมนั้นน่ะก็มีอยู่อย่างนี้ คือว่าหนึ่ง เราจะต้องทราบซะก่อนว่าไอ้ที่เรียกกันว่ารัฐธรรมนูญครึ่งใบและรัฐธรรมนูญเต็มใบนั้นมันอะไรกันแน่ และนี่เป็นศัพท์ซึ่งทางหนังสือพิมพ์หรือใครเขาเสนอมา เราจะรับศัพท์นี้มาใช้ เป็นทางการได้หรือยัง ถ้าหากว่าเป็นศัพท์ที่คำพังเพย เราเอามาโดยไม่ได้ครองให้ถี่ถ้วนมันก็จะไม่ เหมาะสมในฐานะสำหรับผู้ นิสิตและนักศึกษา แต่ว่าผม ก็ได้พิจารณาเหมือนกัน ว่า ผู้ที่เขาใช้นี่เขาหมายความว่าอะไรกันแน่ ที่เขาเรียกกันว่า รัฐธรรมนูญครป.คือคือเจ้าหน้าที่ของครป.โดยเฉพาะรองประธานเขามีอธิบายไว้ ว่ารวมความแล้วรัฐธรรมนูญพ.ศ. สองห้าสองหนึ่งเป็นประชาธิปไตยครึ่งใบ เพราะมีการลดทอนหลักประกันในสิทธิเสรีภาพของประชาชน เพราะวุฒิสภาไม่ได้มาจากการเลือกตั้งโดยราษฎร และยังมีอำนาจหน้าที่มากมาย เพราะอำนาจบริหารมาจากการค้ำจุนของวุฒิสภาเป็นส่วนใหญ่ โดยไม่ได้มาจากมติที่ชัดเจนของปวงชน นี่ เหตุนี้ก็จึงจึงจึงเป็นครึ่งใบ ที่เขาว่า ทีนี้มันก็เป็น วิเคราะห์ศัพท์ของครป.ครับ แต่ความหมายของ สมาคมเนี่ยคงจะหมายความว่า จะแก้ไข รัฐธรรมนูญให้สมบูรณ์ขึ้นอย่างไรใช่ไหม นี่ อันนี้เป็นเรื่องคำพัดพังเพย แล้วก็ผมขอพูดต่อไปว่า หลักสำคัญเราจะต้องรู้ว่า รัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยนั่นมันมันคืออะไรที่เรียกว่าประชาธิปไตย ถ้าเราไม่รู้ definition เดี๋ยวก็จะพูดอย่างที่ คำพังเพยโบราณไทยมีว่าไปไหนมามันสามวาสองศอกคนนั้นก็บอกว่าอย่างนี้ประชาธิปไตยคนนี้ก็ว่าอย่างนั้นประชาธิปไตยเพราะนั้นจะต้องเอาให้แน่ ต้องขอให้ช่วยกันศึกษาเอาให้แน่ว่าอะไร ที่ที่ที่ว่าสมสมบูรณ์ นะนี่นี่ และก็อีกอันหนึ่งเอ่อเอ่อ definition ของทางครป.นี่ผมก็เห็นว่า มันก็แปลกอยู่ เพราะอยู่ดีๆเราจะว่ารัฐธรรมนูญสองห้าสองหนึ่งเขาเป็นครึ่งใบ เราก็ควรจะบอกว่ามันเต็มใบนั้นมันคืออะไร เพราะถ้าหากว่าเนี่ยผมผมให้กระดาษคุณ ส่วนหนึ่งนี่ บอกนี่ครึ่งใบ ถ้านั้น เต็มใบก็คือว่าผมให้อีกเท่านึงแต่มันก็ยังไม่เต็มแผ่นกระดาษอยู่นั่นเพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้ว่าไอ้ที่เต็มใบนั้นมัน กว้างยาวมันกี่ ตารางเซนติเมตรอย่างนั้นจึงจะถูกใช่ไหมล่ะอันนี้ก็เหมือนกันก็จำเป็นที่จะต้องรู้ เมื่อเราจะทำแก้รัฐธรรมนูญกันแล้วเราใช้วิธีพูดเล่นๆนั้นจะไม่ได้จะต้องทำกันอย่างซีเรียส ใช่ไหมล่ะไปคิดดูไปแล้วกันถ้าไม่ซีเรียสแล้วเราทำไปทำไม มาขอให้ ซีเรียสนี่อันหนึ่ง แล้วอีกอันหนึ่งก็ ผมมาขอให้ข้อสังเกตว่าดังดังนี้ การแก้ไขนั้นนะ แก้ไขในทางนิตินัยหรือในทางพฤตินัย อันนี้ก็เยอะ แก้ไขในทางนิตินัยก็หมายความว่าเราเขียนเป็นกฎหมาย แต่ว่าในทางปฏิบัตินั้นนะ เป็นไปได้หรือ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 ไม่ เอาละเช่นอย่างเราให้ว่าแม้บุคคล มีสิทธิเสรีภาพในสมบูรณ์ทุกอย่างไปหมด เขียนไปอย่างนั้นแต่ในทางปฏิบัตินั้นคนมันทำได้จริงไหม เราจะต้องนึกถึงในทางปฏิบัติว่าคนมันทำจริงได้หรือหรือไม่ด้วย ยกตัวอย่างเช่นอย่าง ในการเลือกตั้ง อย่างว่าเราให้สิทธิแก่บุคคล ทั้งหลายที่บรรลุนิติภาวะแล้วนี่ให้มีสิทธิ์เลือกตั้งได้ นะจนกระทั่งจะเป็นรัฐมนตรีเป็นอะไรก็มาจาก รัฐสภา แต่ขอให้คิดว่าในทางปฏิบัติเป็นได้เช่นนั้นไหม นี่เพราะฉะนั้นเขาถึงมี ถ้าหากว่าจะศึกษาให้ดีตั้งแต่ Révolution Française เป็นต้นมาแล้วก็ได้มี นักการเมืองในตัวสำคัญที่ได้ชี้ให้เห็น ว่าระบบที่ทำมาเมื่อหนึ่งเจ็ดแปดเก้านั้นนะ ไอ้ในทางปฏิบัตินี่มัน ไม่ได้แก่ทุกคนแม้แต่จะเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญ และคนที่ มีความคิดเช่นนี้ ก็เนี่ยเราก็รู้ไหมฮะสถานีเมโทรที่เรียกว่าบาเบอร์แล้วก็ถนนก็ชื่อบาบาเบอร์จากไอ้นั่น จากอาร์เดทริยองจะไป พลาสเดโทรเดโรก็มีนะมันเมโทรบาเบอร์นั่นนี่ในตาบาเบอร์นี่แต่ทีหลังแกก็ถูกจับประหารชีวิตเหมือนกัน นี่ก็มีความเห็นบอกว่าเอ๊ะมันจะต้องไปในทางปฏิบัติด้วย ก็เพราะอะไรล่ะเอากันอย่างง่ายๆเวลาเลือกตั้งนี้ ผู้ที่ได้ใช้สิทธิ เลือกตั้งโดยแท้จริงตามที่กฎหมายเขียนเป็นคนมีเงินหรือไม่ใช่เราถามตามตรงเลือกตั้งแต่ละครั้งเราใช้เงินเท่าไหร่แต่ไปสมัครเข้าจริงๆคุณได้หรือไม่ นี่คือคือว่าเราจะต้องนึกว่าในทางปฏิบัตินี้ทำได้หรือไม่อีกด้วย นะเพจนี้ด้วยก็แปลว่า égalité de droit กับ égalité de fait เราจะไปนึกถึง de droit แล้วเขียนไม่รู้รู้เขียนไว้ยังไงก็ได้แต่ปฏิบัติมันเป็นไปไม่ได้ นี่ก็ก็ขอให้ให้ให้คิดอย่างนี้ และเมื่อได้หลักอันนี้แล้วเราก็จะต้องดู ว่าองค์การไหนเราที่เขาเสนอมาเนี่ย เราเพียงแต่บอกว่าแหมนี่เขาจะแก้รัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยเราก็จะต้องดูว่าองค์การนี้ ประกอบด้วยบุคคลใด ที่มีความสามารถที่จะร่าง รัฐธรรมนูญได้ เพราะรัฐธรรมนูญนี้เป็นกฎหมายใครว่าไม่ใช่กฎหมาย เป็น droit droit constitutionnel คือคืออยู่ในนั้น ทีนี้การร่างมันก็มีเทคนิคของการร่าง เราจะใช้ technical term ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องอะไรนี่นี่มันเป็นเทคนิคทั้งนั้น บางทีไปร่างผิดไปกระทบกฎหมายเขาเข้า เอาเช่นเหมือนอย่างว่าผมยกตัวอย่าง ในในกฎหมายเราตั้งแต่ใครเรียนมาเขาจะต้องรู้นับตั้งแต่ ประมวลแพ่งบับหนึ่งขึ้นมาทีเดียวนะคือมนุษย์นี่เขาก็เรียกว่าบุคคล นะ บุคคลนะ บุคคลนี่มันใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย แต่นี่ถ้าเราจะ บัญญัติแต่ว่าเอาเถอะ เขาบัญญัติกันไปแล้วบอกชายหญิงต้องมีสิทธิเสมอภาคกัน ถ้าเช่นนั้นจะต้องแก้ประมวลกฎหมายแพ่งบับหนึ่งอะไรนี่มาหมดเรื่องใหญ่เรื่องไม่ใช่เป็นของเล็ก นี่เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องดูว่าว่านะจะมานึกๆแต่เพียงว่าอาคนนั้นหวังดีที่ที่เขาจะรัก ก็ทำไมเขียนว่าชายหญิงมีสิทธิเสมอภาคกันนี่เป็นธรรมไหมคุณ ทำไมไม่เขียนให้หญิงแต่ชายล่ะอ้าวทำไมเอาชายออกหน้า อ่านี่คิดดูในในใน logic ทั้งทั้งที่เขียนอธิบายอะไรไว้ logic มันก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ขอให้โปรดดูดูกันให้ให้ดี นี่แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ขอให้สังเกตองค์การใดก็ตามคือผมไม่ระบุว่าครปหรือว่าที่ไหนๆเราก็จะต้องดูว่าองค์ประกอบนั้นคือใคร แล้วการทำงานนี้มันต้องอาศัยเงิน ก็หลักก็มีอยู่แล้วครับเพราะว่าใครได้ศึกษาทฤษฎีก้าวหน้าในทาง ทฤษฎีสังคมศาสตร์ คือก็หลักก็มีอยู่นี่ว่าผู้ใด มีอำนาจเศรษฐกิจผู้นั้นมีอำนาจทางการเมือง อันนี้ความจริงนะมีอยู่มากนะถ้าเราไม่มีอำนาจเศรษฐกิจเอาสมัครเลือกตั้งก็ได้แม้แต่ไม่สมัครเลือกตั้งเป็นนายทุนให้เขาไปสมัคร คนที่สมัครนั้นมันก็ต้อง อยู่ในอำนาจใช่หรือไม่ หรือคุณปฏิเสธ ใครที่มีเงิน เมื่อเมื่อเมื่อนั้นมาเขาก็มีลูกน้องถึงหลายคนถึงแม้ว่าเขาไม่เข้าไปเป็นรัฐมนตรีไม่เป็นอะไรรัฐมนตรีก็ต้องไปงอนงอไปอะไรเขา นี่เราก็จะต้องรู้เหมือนกันว่าแหล่งเงินที่เขาได้มานี่จากไหน เช่นเดียวกันกับว่าเราจะดูพรรคการเมืองว่าเป็นพรรคของไหนแปลว่าเขาได้ทุนมาอย่างไงแล้วก็ดูรู้นี่นะงานใหญ่ๆเช่นนี้จะมัวเดินย่างต๊อกไปไม่ได้มันต้องมีเงินนะค่าขึ้นรถไฟไป อะไรแล้วค่าเก่งกลางทางอะไรนี่เอาเงินมาจากไหนเราก็รู้ สืบดูให้ดีก็จะรู้ว่ามันมาจากไหนเหมือนกันชั้นใดก็ดีไอ้ไอ้วิธีที่ว่าจะ ร่างรัฐธรรมนูญ และทีนี้ก็จะยกตัวอย่าง เอ่อ เอาเช่นเหมือนอย่างว่าการ เลือกตั้ง ซึ่งแต่ไหนแต่ไรมาโอ้ยเอ่อเมื่อมีรัฐธรรมนูญยังใช้อยู่ปีเจ็ดสิบห้าอย่างนี้ เราก็ถือวันแมนวันโวต คือเราแบ่งเขต ผู้แทน ให้ว่าเขตหนึ่งก็มีผู้แทนคนหนึ่งเช่นอย่างจังหวัดนี้อย่างอยุธยาอย่างนี้ เวลานั้นพลเมืองก็ราวสามแสนสี่แสนก็แบ่งออกเป็นสองเขตเขตละแสนห้าหมื่น นี่อย่างนี้ และวิธีนี้ของฝรั่งเศสก็ยังเป็นอยู่เรียกว่า scrutin d'arrondissement arrondissement หนึ่งก็มีหนึ่งคนอังกฤษก็มีอย่างลอนดอนอย่างนี้มาหลายเขตไม่ใช่กรุงลอนดอนแล้วก็โอ้โหนั่นก็แบ่งออกไปกี่สิบต่อกี่สิบ อย่างนี้ก็ช่วย ความเป็นธรรม เพราะเหตุว่าถ้าหากว่าจะเอาปารีสนี่เป็นเป็นเขตเดียวมีผู้แทน liste หนึ่งยี่สิบคน ถามจริงๆนะถ้ากรณีนี้พวกกรรมกรและพวกปัญญาชนนี่ ไม่มีทางที่จะเลือกตั้งได้เลย เพราะนั้นอย่างว่าอังกฤษหรืออย่างในฝรั่งเศสมันเขตหนึ่งก็มีแล้ว คนออกเสียงอย่างมากนะห้าหมื่นบางเขตก็คนออกเสียงเราหกเจ็ดพันอย่างนี้ คือว่ากรรมกรหรือคนยากจนมันพอเดินได้นะ ถ้าแม้ที่เอาอย่างมากๆมันเดินยังไงหวัดไหว เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าแก้รัฐธรรมนูญเท่าที่ดูแล้วไปเอาตัวอย่างฉบับสอง สองห้าหนึ่งเจ็ด ใช่ใช่ไหมล่ะที่ในหลวงเองท่านก็บอกไม่ใช่ประชาธิปไตยและมีการร่างจะเอาอันนี้เป็นหลัก ก็ก็พิจารณาดูกันแล้วกันผมก็ไม่ว่าถ้าใครเลื่อมใสคอรปก็ว่ากันไปผมไม่ว่าแต่เมื่อถามความเห็นของผมผมบอกว่าอย่างนี้มันมันไม่ ไม่ใช่นะ
ในประเด็นที่ท่านอาจารย์คิดว่าวิธีการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะให้เป็นประชาธิปไตยจริงๆเนี่ยค่ะเป็นประเด็นเนี่ยค่ะในแง่ไหนบ้างคะที่จะทำให้เป็นประชาธิปไตยนะคะ
อืม เออ
นอกเหนือจากที่ทางครปได้เสนอรูปแบบของรัฐธรรมนูญนะคะของครปใหม่นะคะ
อืม
ในทัศนะของท่านอาจารย์ท่านเห็นว่า มีประเด็นไหนบ้างคะที่ควรจะต้องทำให้เป็นประชาธิปไตยจริงๆต้องอยู่ในรัฐธรรมนูญถึงจะเป็นประชาธิปไตย
คือเพราะว่าอย่างนี้นะคือว่าเราอยู่ดีๆก็พูดประชาธิปไตยต้องรู้ definition อะไรคือประชาธิปไตย Qu'est-ce que la démocratie บอกไหม ถ้าถ้าเราไม่รู้ว่า Qu'est-ce que la démocratie ประชาธิปไตยคืออะไรเราเราก็จะไปทำนั่นแหละได้อย่างอย่างไร ก็ก็หลักใหญ่อ้าวถ้าเกิดจะพูดก็แปลว่าประชาธิปไตยก็คืออำนาจของปวงชนเป็นใหญ่และปวงชนนั้นใช้อำนาจโดยทางไหน ใช้อำนาจโดยทางตรงคือที่เรียกว่าเป็น plebiscite นั่นอย่างไรหรือใช้อำนาจโดยทางผ่าน ผู้แทนที่เลือกตั้งขึ้นมา อย่างประเทศใหญ่ๆอย่างเมืองไทยอย่างนี้เป็น plebiscite ทุกเรื่องไปไม่ได้ ก็ได้ก็โดยตั้งผู้แทนราษฎรนี้ผ่านขึ้นมา และผู้แทนราษฎรนี่เขาก็มาใช้สิทธิแทนนั่นก็ก็เรียกเรียกว่า democracy indirect ถ้า plebiscite ก็เรียกว่า democracy direct นี่มันก็มีสองอย่างหรือเราจะเอาผสมกัน อย่างฝรั่งเศสอย่างนี้ก็มีคือว่า indirect โดยผ่านผู้แทน แล้วก็ในบางกรณีเดี๋ยวเดี๋ยว direct indirect ผ่านผู้แทนและบางกรณีก็มี plebiscite หรือว่า referendum นี่ก็มีมีอยู่อย่างนี้ ทีนี้ของเรามันเป็นอย่างนี้หรือเปล่าล่ะนี่เราก็ต้องดู ก็เราก็ไม่พอใจกันแล้วในการที่ วุฒิสภานี่สมาชิก มีการแต่งตั้ง ก็ ควรจะให้ สมาชิกนี่ ได้รับการเลือกตั้งจากราษฎร และเรื่องนี้ก็เคยมี ก็ในรัฐธรรมนูญฉบับปี แปดสิบเก้า สุดท้ายของคณะราษฎรก่อนที่จะถูกรัฐประหารก็มีอยู่แล้ว แต่ว่าไม่เห็นมีใครเขาพูดถึงเขาจะทำของเขาขึ้นเองผมก็ ไม่มีความเห็นอะไร อย่างน้อยเขาควรจะดูว่าไอ้ที่ครั้งเก่ามันทำมามันมันมีอะไรบ้าง นี่ถ้าจะมาตั้งขึ้นแล้วก็เสร็จแล้วก็อ่านดูว่าเขาจะจะต้องรอมชอมก็ที่นั่นที่นี้อ้าวแล้วกันไปรอมชอมครับคนนั้นมันมันก็ไปกันใหญ่ นี่ ก็ขอให้ไป พิจารณากันกันกันดู ก็ให้รู้ว่า democracy คืออะไร และที่ของเขานั่นเขามี democracy ไหมนี่อันหนึ่ง และสองวิธีการนั่นน่ะ ที่ว่าจะเขียนอะไรไปนั่นน่ะ คนมันสามารถปฏิบัติได้ตามนั้นไหมนี่เอกนิเตนะ
ค่ะ
นี่เรื่องสิทธิของสตรีอย่างนี้นี่ก็เห็นว่ามี การพูดพูดกันอยู่เหมือนกันเพราะเมื่อกี้ก็มีเขาก็กล่าวถึงว่าสิทธิไม่เสมอภาค ก็ได้อ่านดูนี่ดูคล้ายๆกับว่าเรื่องมันจะพายเรือกันไปคนละทางซะแล้ว คือว่าพวกสมาคม บัณฑิตสตรีทางกฎหมายนี่เขาได้ต่อสู้ของเขามาหลายปี จนกระทั่งเขาได้รับผลสำเร็จยังไงยังไงนี่เราได้ศึกษาหรือเปล่า ทีนี้เรา ถ้าหากว่าเราไม่ได้ศึกษาเพราะเหตุไม่ได้ศึกษาเราจึงนึกว่าไม่มีใครทำมีแต่ฉันเท่านั้นฉันจะต้องทำไอ้อย่างนี้เนี่ยมันไม่ควร
ผมอยากเรียนถามท่านอาจารย์นะ รัฐธรรมนูญในของ context ของสังคมไทยนี่นะครับ
อืม
ว่า เท่าที่ผ่านมาผมเห็นว่า มีไม่รู้กี่ฉบับแล้วนะฮะแต่
อืม
ขณะเดียวกันรัฐประหารก็มีหลายครั้งเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ระหว่างรัฐธรรมนูญกับ
อืม
รัฐประหารเนี่ยนะฮะ คือใครที่ขึ้นมาเนี่ย ก็สามารถเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ได้เสมอโดยการฉีกรัฐธรรมนูญเก่าทีนี้เรามีวิธี
เดี๋ยวปัญหาแรกคืออยากจะทราบว่าจะมีวิธีการอย่างใด ที่ผู้ที่ทำรัฐประหารขึ้นมาน่ะ จะไม่ฉีกรัฐธรรมนูญ เออใช่ไหม เอองั้นก็จะตอบปัญหานี้ ปัญหานี้เวลานี้ยังมีคดีค้างอยู่ที่ศาลฎีกา นะ คือเรื่องมันเป็นมาอย่างนี้ นะ คือคุณวัชรชัย ชัยสิทธิเวชที่เป็น เลขานุการและเคยเป็นข้าขามันในธงหมายความเป็นราชองครักษ์นะ เมื่อแกกลับมาแล้วก็ได้ฟ้อง หนังสือพิมพ์ กับ นิตยสารเป็นจำเลยในทางคดีอาญา ทีนี้ก็ศาลอาญาก็ไม่รับฟ้อง ก็อ้างเหตุว่า โทษเช่นนี้ ผู้ต้องเสียหายฟ้องเองไม่ได้ ต้องให้อัยการฟ้องแทนอัยการนี่หมายความถึงอัยการศาลทหาร แล้วก็อ้างประกาศ คณะ ปฏิวัติคณะปฏิรูป ทีนี้ทาง <laughs> คุณสิทธิชัยก็ได้อุทธรณ์นะ แล้วก็เรื่องก็ไปถึงศาลฎีกา ก็ปัญหาทางฝ่ายทนายทางคุณวัชรชัยก็บอกว่าคำสั่งคณะปฏิวัติและรัฐประหารเป็นโมฆะ เรื่องสองปีกว่าและศาลฎีกายังไม่ได้พบปัญหานี้ อันนี้ข้อนั้นก็มีอยู่ว่าก็อ้างถึงตั้งแต่พระปกเกล้าท่านได้พระราชทานรัฐธรรมนูญ เพราะรัฐธรรมนูญนี้สืบมาจากที่พระปกเกล้า ท่านได้พระราชทานแทนปวงชนชาวไทยอย่างแท้จริงเพราะเวลานั้นท่าน absolute monarchy รัฐธรรมนูญ ยี่สิบเจ็ดธันวา เจ็ดสิบห้านั้น ท่าน พระราชทานขณะที่ท่านยังเป็น absolute monarchy ขณะนั้น เมื่อท่านพระราชทานแล้วจึงเปลี่ยนสภาพเป็นเป็น อย่างอื่นคือท่านลงนามโดยพระองค์เองท่านไม่ได้ ในที่ที่นี้เราก็ไม่ใช่เราคือทางทนายคุณวัชรชัยก็ต่อสู้คดีนี้ แต่คดีนี้เป็นผลให้เห็นว่า คำสั่งคณะปฏิวัติและปฏิรูปนี้เป็นโมฆะ ใช้บังคับไม่ได้แต่ถ้าอย่างนั้นเราก็ มันก็เป็นอีกเรื่องแล้วใครขึ้นมาก็ขึ้นมานายออกกฎหมายอะไรไปก็ตามใจไป เป็นโมฆะใช้ไม่ได้ศาลไม่รับฟังอยู่ที่ศาลอีกอันหนึ่งเหมือนกัน เข้าใจไหมล่ะอันนี้ แล้วปัญหาอีกอันหนึ่งอะไร
ประเด็นที่สองเกี่ยวกับ เนี่ยเราจุดประสงค์ของรัฐธรรมนูญนี่ก็คือการพิทักษ์สิทธิของ ประชา
ใช่ สุดแท้แต่ว่าการ เลือกตั้ง เป็นรัฐบาลนั้น เป็นรัฐบาลของพวกไหน นะถ้าเป็นรัฐบาลของพวกที่เรียกว่าทุนนิยมก็นี่ก็เป็นธรรมดา เขาก็ต้องคิดถึงประโยชน์ของนายทุนนี่เป็นสำคัญ แต่ถ้าหากว่าเลือกตั้งโดย ได้ได้ เป็นพวกสังคมนิยมมา แต่สังคมนิยมนั้นมันก็มีหลายพวกหลายชนิดเพราะฉะนั้นก็ให้ไป อ่านหนังสือ ที่เคยแสดงปาฐกถานักเรียนอังกฤษเนี่ยมีให้นั่นมีหลายชนิด การประกันนั้นก็อยู่ที่ปฏิบัติ เราจะปฏิบัติ เพื่อที่จะได้รัฐบาลชนิดไหนมา นี่อันนี้ก็เกี่ยวกับการร่างรัฐธรรมนูญจะต้อง ให้คนที่ยากจนนี้ได้ได้มีสิทธิ์มีเสียงได้เลือกผู้แทนของตนมาอันนี้มันเกี่ยวข้องกันไป ถ้าหากว่าตามถ้าหากว่าไม่ได้คำนึงถึงว่าจะให้ผู้แทน คือตามธรรมดาคนจนนี่มีมากกว่าคนรวยนะจำนวนหรือว่าชาวนามีมากกว่าแต่ทำไมจึง ไม่ไม่ได้เลือก ได้ผู้แทนของตัวมาและได้มีรัฐบาลของตัวเพราะฉะนั้นก็ต้องแก้รัฐธรรมนูญนี่แต่จะแก้ได้หรือไม่มันก็อยู่ที่ว่าใครสามารถ ที่จะเขียนรัฐธรรมนูญนั้นอย่างไร นะเนี่ย
ถ้าอย่างนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณนั่นแหละเดี๋ยวให้ตอบคุณ
ผมอยากเรียนถามท่านอาจารย์ในกรณีถ้าหากว่ามีการเลือกตั้ง ในต้นเดือนต้นปีหน้านะครับถ้าว่ามีการ
นะ ก็ต้องให้เขาถาม
แต่ขอ
ฉีกขาดแล้วเนี่ย แนวโน้มของ ทางการเมืองของประเทศไทยในระยะประมาณสักห้าปีท่านอาจารย์มีความ
ก็ คือถ้าหากว่าเป็นอยู่ตาม รัฐธรรมนูญและกฎหมายเลือกตั้งปัจจุบันนะฮะ ก็หลีกเลี่ยงไม่พ้นว่าผู้ที่มีเงินนะฮะ ก็ มีโอกาสที่จะได้รับเลือก มามากกว่า คนที่ ไม่มีทุนทรัพย์พอ หรือ ว่าไม่มีทุนทรัพย์พอแต่ว่าจะต้อง ไปอาศัยเงินของคนอื่นเขาผลก็คือว่าไปเป็นลูกน้องของคนอื่นเขา นี่ลักษณะก็ก็ก็เป็นเป็นไปอย่างนี้ ก็เพราะฉะนั้นแล้วก็ อีกวิธีหนึ่งก็คือคนที่ยากจนเป็นกรรมกรเป็นชาวนาหรือว่าเป็นปัญญาชนชนิดที่ไม่ใช่ว่าลูกคนร่ำรวย ก็นี่นะฮะจะต้องเรียกร้องแล้วทำสิทธิของเราขึ้นให้ได้มีรัฐธรรมนูญนี้เพื่อประโยชน์ของคน มีทุนน้อยนั้น ได้จริงๆนะ